เข้มข้น smooth ละมุนน่ากินต้องเมนูนี้เลย โกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์ อืมสีสันสวยงามหอมๆ smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคนวันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับกับเมนูนี้นะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ลาวาหรือว่าโกโก้ปั่นนะครับทุกคน ว้าว smooth ละมุนน่ากินมากๆแบบฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ สีสันสวยงามหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยโอริโอนะครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าโกโก้ลาวานะครับ หลังจากนั้นก็มาโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์ข้างบนนะครับ ตกแต่งให้สวยงามและให้น่ากินขึ้นไปอีกนะครับ ทุกคน อืมแบบฉ่ำๆเลยครับ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตชิพอีกทีหนึ่งนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ สีสันสวยงามหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตราดข้างบนอีกนะครับ อืมฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ สวยงามไหมครับทุกคนน่ากินไหมครับ รับสักแก้วไหมครับ ว้าว